มือนี้มีอยูมังคองทรงผ่าะระดับองค์แซมไม่เดี๋ยวสิถามเพิ่นว่าราคาเท่รไรเนาะโอ้นี่เนาะโอ้ยงามหลายเนาะงามหลายเดี๋ยวสิถามราคาเพิ่น,นเนาะเบิ่งเนาะดัมเบิดทุกอย่างเนาะเดิมมีลีเนาะนี่ข้างหลังเนาะเดี๋ยวเฮาสิถามราคานําเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิออกเท่รไรเออแต่พอเหลือนี่จะสิออกเท่รไรเด้ โอ so ้เด anyway anyway> ี๋ยวพ่อยายก็กำลังตอบมาโอ้ยขอนใดรถไนย์ขอนใดตาเพชรขั้นหนึ่งอองสิพ่อหญ่มิแต่พ่อหญ่ไรรถขอนใดตาเพชรหันราคาเท่าไรแหละเขาขอใจเป็นเงินสดได้บอกแล้วกับมืออื่นเขาสิลงไปหาเนาะเบิ่งเนาะปู่เลี้ยงที่เปนทรงมาเนาะดำโมมิทิตีเนาะดำโมมิทิตีมิแต่ปู่ตีนเท่านั้นเนาะเดิมสภาพเดิมรอยเลยเนาะ เดี๋ยวนี้บุษันปรากฏในวงการเนาะคนอยากได้รถใหญ่ฮอนด ai ตาเพชรเนาะเยี่ยมออื่นเขาสิลงไปเนาะเขาสิลงไปบูชาเนาะเป็นเลี้ยนแสบๆเลยเนาะเจ้าเจ้ามือเนาะเพราะเรอยู่เบื่อโค้งโดยโดยเดี๋ยวลูกสิลงไปเริ่มมือเนอะมาชมเบิ่งผาเนาะเอ้ยเนาะหนาเนาะ บบมีทีตีเลยองค์โหโบมีทีตีเนาะอ่ะจะได้กับมืออื่นเนาะลงไปบูซ่าหายได้เน,นาะลดไงคันหนึ่งเนาะกำลังคำทาบักเบิ่งเรียนผาจันซ่าเรียนดำมาส้มเยนดำเลย ถามมาดอนที่เนาะถามมาส้มเลนดำในตำนานมีบันไดข้ามือผ่าจันซ่าคำแดนเดี๋ยวหอสร็จไปเทื่อนขอบพเนาะทางเป็นธรรมศาสตร์บ้านเฮ้เอามาหองเทื่อนตพอพแล้ว ใช้อยูไม่ไอยู่บด้จะคองเรียนเนาะเดี๋ยวจะเิ่งเรียนดำน้ำเป็นอย่มาสูบๆแล้วเนาะเธอสศบเลย่อวนะคือวินไเอามาไหว้งีกันดีเลยพอนบอเลยแต่ก่อนเรียนจัจ่ออ่นนิคืดงแเขาคืนวงแหน่อ่นว่ามันเป็นไปยังสี แต่สี่พันมูนไห่เนี่ยเขามองม่ดีสังโชคแล่โชคดีโชคเอาทำคูดทคูดได้ปะเด้อเป็นหมากไปเด้อเนี่เอาเอาทำคูดเด้อสูงๆมันานเอาครับเน้นหคบโคบคูณนั่งไหนโอเคเอาูนัเเนู่นังเถ่ายเงาเลยหรอเป็นแบบเราไปยืนหน้น้าปุ๊ไ เดี๋ยวแจ้สะดวกเลข้ามุยปัญหาอแต่เรื่องครบแต่เรื่องครบคบไหนนาะนับรถนับรถกันดูซาเลียนดำน้ำเบินอยู่ยงดอนที่เนาะดอนที่ดอนที่เลียนดำตัวหมอกเงน้เบินอ้าวหรือว่าคำพูดเ้อะาบนี้อ้าวจบอ่ะปิดตำนานผ่าเลียนทีง่ามที่สุดในวงการมาอยู่กับผ่าไซต์ไต่อเนาะ เลี time time ้ยนนี่เป็นเลี้ยนที่อยู่ในตำนานเลยเนาะเลี้ยนดำคงเดิมที่สุดที่เคยเห็นมาเนาะได้มาอยู่กับเบลส์ไซตไต้แล้วเนาะเบื้องความงามของเลียนเนาะเลี้ยนนี่เอามาบบทันหอดเถื่อนเนาะเอามาบบทันหอดเถื่อนเนาะมีระดับเซียนใหญ่เนาะให้ราคาสูงหอดหลานสองเนบาทเนาะหลานสองเซนบาทแต่ยังบบทันมีราคาเจาแต่ยังบบทันมีราคาเจา เป็นเลนแสมที่เดิมที่สุดของอาจารย์ชาข้าแดงที่ออกจากวัดแก่งกุมเจ้าเลียนนี้เป็นเลียนที่มีมูลค่าสูงเนาะเอามาห่อเทื่ยนมีคนไหลา่าสูงเนาะแต่ยังบัธมีคำตอบเนาะเลียนนี้เนาะเป็นที่ต้องการของวงการพระเหล่าเนาะเป็นเลียนแสมเนาะที่ดำเดิมที่สุดที่เคยเห็นมาเนาะดำเดิมที่สุดเนาะไอ้หนองเนาะเลียนนี้เป็นเลียนที่เข้านอนบุรับเนาะขันบุรุษเข้านอนบุรับเนาะ ที่ดำง่ามแบบนี้เนาะใครมีสามารถทักหา,หาหะอะไรได้จอาในเบอร์วอตแอบเก่าหนึ่งหนึ่งหาสามเก่าเก่าจอดสภาพแบบนี้ในวงการหาอย่างแหง้งเนาะสภาพแบบนี้เนาะดำเดิมเนาะดำออกจากแกงคุ้งเนาะนำโมมิคิปิเนาะ